และถามว่าคุ้มหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะซื้อแล้วก็ทำให้ดูเลยนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับ500ทองครับผมจัดมา ปึ้งดวงจะมาหรือเปล่านะครับเปิดทีละ100นะ100เดียวก็เสียได้ครับผมไปเลยแล้วกันครับผมขอสักรอบหนึ่ง
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเกมเปิดสักพักใหญ่หนึ่งแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับอัปเดตกิจกรรมใหม่วันนี้นะครับผมใครเปิดแพ็คใหม่กันบ้างแล้วคอมเมนต์เริ่มคุยกันได้เลยนะครับนี่ผมเข้ามาเก็บอีเวนต์นะเพื่อจะเปิด Player of the Week ฟรีแต่ว่ามันก็มีไอ้แพ็คโค้ชที่น่าสนใจอีกนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าของจริงๆนะครับผมว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ Match Pass เริ่มต้นใหม่รีเซ็ตใหม่นะครับ Re-rank Ranking รีเซ็ตใหม่นะครับแล้วก็มีแพ็คดราก้อนบอลแพ็คดราก้อนบอล เดี๋ยวผมจะทำรีวิวแยกไว้ต่างหากแล้วกันนะครับว่าตัวไหนหน้าแรกอะไรเป็นยังไงเดี๋ยวจะจัดเป็น tier เลยดีกว่าไหมตัวนี้ tier สูง tier ต่ำอะไรยังไงนะครับผมอันนี้ผมเก็บ3,000 แต้มครบแล้วนะครับก็เปิดฟรี Player of the Week ใช่ไหม1ครั้งใช่ไหมเฮ้ยเมื่อกี้ผมเล่นอะไรวะเมื่อกี้ผมเล่นเป็นอันนี้นะ VSAI นะครับผมก็เปิดฟรี1ครั้งที่เป็นเมื่อกี้เห็นชมพูแวบๆเหมือนจะเป็นการ์ดไฮไลท์บาซิลหรือเปล่าเนี่ย Chance Deal บาซิลอ๋อ โอ้ย 1,000 แต้ม 3,000 แต้ม Chance Deal บาซิลเปิดฟรีแพ็คเนมาป่ะแพ็ค epic หรือเปล่าเมื่อกี้ผมไม่ได้อ่านเลยนะผมเข้าไปเล่นก่อนเลยนะครับเดี๋ยวขอกดรับก่อน South American Cup นะครับผมใช่ไหมเดี๋ยวขอดูก่อนเมื่อกี้มันเปิดฟรีอันไหนนะไม่ใช่แพ็ค epic เนาะไม่ใช่แพ็ค epic บาซิลนะครับผมแพ็ค epic บาซิลไม่มีเปิดฟรีนะครับผมแสดงว่าผมเล่นผิดตอนแรกผมตั้งใจจะเปิดฟรี Player of the Week ไงมันจะกลายเป็นแพ็คนี่ฮะแพ็คนี้เลยนะครับผม <laughs> ถูกแล้วถูกแล้วทำคลิปเองลืมเองถ้าไปเล่นเมื่อกี้นะเล่นกับบอทเมื่อกี้เก็บแต้มครบ 3,000 แต้มนะคุณก็สามารถเปิดแพ็คบาซิลเนี่ยฟรีได้อีก2ครั้งนะครับผมบวกกับ login วันนี้ก็เป็น1ครั้งเดี๋ยวเราจะได้หมดทั้งนี้แหละเดี๋ยวเราจะได้ทุกตัวตรงนี้หมดเลยนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวต้อง login ด้วยแล้วก็เล่นอีเวนต์ทัวร์อีเวนต์ที่ผมเล่นเมื่อกี้ด้วยนะครับผมอ่ะเปิดเลยแล้วกันไป เปิดก่อนเลยไหนๆก็เข้ามาหน้านี้แล้วนะครับเราได้ชัวร์ๆครบทุกตัวแน่นอนนะถ้าเกิดว่าคุณ login เข้ามาแล้วก็เข้าไปเล่นอีเวนต์เพิ่มเติมนะครับนิดหน่อยนะคุณได้หมดเลยนะครับผมแพ็คบาซิลแล้วก็มีเนมาแจกฟรีด้วยนะครับผมปึ๊บ ดานิโล ถูกใจสายฟรีเลยครับไอดีไก่ทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เก็บให้หมดนะครับต้องเก็บให้หมดแต่คลิปนี้ไม่ใช่ ID ไก่นะไม่ใช่ ID ไก่เพราะว่าผมจะลองร่วมสนุกนะครับเปิด Epic เนมาหน่อยแล้วก็ซื้อโค้ชซิโก้หน่อยด้วยนะครับผมดูซิว่าโค้ชซิโก้จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังด้วยนะครับผมคุ้มค่าหรือเปล่านะโค้ชซิโก้นะโค้ชบูสนะครับผมเรนันโรดี้ครับผมเปิดมาอีก1ครั้งนะครับแล้วก็อีก1ครั้งบอกว่าทำไมพี่เปิดได้3ครั้งครับผมก็ต้องไปเล่นทัวร์อีเวนท์ที่ผมเล่นเมื่อกี้นะอีก2ครั้งนะครับแล้วก็เดี๋ยว login อีก2วันเนาะก็จะได้นะครับผมก็จะได้เปิดครบทั้งหมด 5 ตัวในนี้นะแล้วรวมเนมาแจกฟรีเป็นอีกตัวหนึ่งเป็น 6 ตัวนะครับโอเคแล้วแพ็คมันก็จะหายไปนะครับผมเปิดฟรีเนมาเมื่อกี้ผมกดรับแล้วนะครับในช่องจดหมาย เวลาเรารับแล้วปุ๊บเนี่ยบางคนบอกว่าผมไม่เห็นได้เนมาฟรีเลยมันอยู่ไหนครับเนี่ยเนมาฟรีเนี่ยมันจะอยู่ในเรา login ปุ๊บมันจะเข้าไปอยู่ในจดหมายปุ๊บใช่ป่ะพอเข้าในจดหมายปุ๊บเนี่ยมันจะไปเข้าทีมเราเลยนะคุณต้องไปดูเองนะครับเนี่ยเข้าไปดูเองนะครับนี่เนมาเห็นไหมเนมาฟรีคือตัวนี้นะครับผมของเก่าก็แจกฟรี Showtime เนี่ยผมยังใช้อยู่เลยนะบางไอดีผมยังใช้แบบไม่ได้อัพเลยนะแบบปล่อยให้มันเวลไปเรื่อยๆนะครับผมเก็บอีเวนต์ไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ก็แจกฟรีนะครับของใหม่เป็นร่างบาซินนะครับแต่ไม่ใช่ Showtime นะเป็นการ์ดไฮไลท์นะครับจำเป็นต้องรีวิวไหมตัวเนี้ย <laughs> มีเยอะเหลือเกินอันนี้คือของฟรีแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ตัวดีๆของดีนะเนมาร่างดีกว่านี้นะครับผมต้องใช้ทองเปิดในแพ็ค epic บาซินนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะร่วมสนุกด้วยแล้วกันนะโอเค ไปไหนต่อครับผมไปที่โค้ชก่อนแล้วกันโค้ชแพ็คนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันแพ็คดราก้อนบอลเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมว่าตัวไหนหน้าแรกนะครับผมโค้ชเนี่ยมันจะมีแพ็คทั้งแพ็คเสื้อนะใช้500ทองนะครับผมซื้อได้เลยนะครับแต่อย่างที่บอกไปอ่ะสีสันสวยแต่ก็จริงแต่ว่ามันแสดงผลแค่เครื่องเราเครื่องเดียวนะครับผมเราไปเล่นกับเพื่อนเพื่อนไม่เห็นเหมือนที่เราเห็นนะสำหรับแพ็คต่างๆแต่ว่าก็ถ้าเป็นสายสะสม500ทองก็เก็บไว้ก็ดีนะมันไม่มีหมดอายุด้วยนะคือคุณสามารถเก็บสะสมซื้อไว้ได้ตลอดเสมอเลยนะครับเดี๋ยวหมดเวลาแล้วก็ไม่มีให้ซื้อนะครับเผื่อชอบเผื่ออนาคตระบบมันสามารถที่จะให้ฝั่งตรงข้ามแสดงผลแล้วเห็นชุดที่เราใส่เหมือนกับเราถ้าเกิดคุณมีทองเหลือเฟือนะคุณจะเอา500ทองไปเก็บไว้ก็ได้นะซื้อเก็บไว้ก็ได้นะครับผม <laughs> ถ้าชอบลายนี้นะส่วนถ้าเกิดอยากเอาไปใช้งานจริงถามว่าพี่ผมมี500ทองผมจะซื้อแพ็คซิโก้ดีหรือเปล่าซิโก้2006ครับคุมฟินิเปเช่อยู่นะครับเป็นผู้จัดการทีมนะครับผมซึ่งก็จะได้ ตัว up level training program 4,000 point มาด้วยอีก10 ชิ้นนะครับผมขอโค้ชซิโก้ตัวนี้แต่ว่าครับผมเผื่อบางคนไม่รู้นะโค้ชซิโก้ร่างนี้เป็นสไตล์ possession game อันที่ 1 และสไตล์ possession game มีค่าอยู่ที่ 83 เท่านั้นเองไม่ถึง 85 ครับผมหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าเกิดเราซื้อไปแล้วมันอาจจะส่งผลกับนักเตะบางคนที่ทำให้ค่าพลังไปไม่สุดนะครับเดี๋ยวเชื่อผมเถอะเดี๋ยวจะมีคนมาโพสต์ถามเสมอนะครับผมพอใช้โค้ชซิโก้ไปแล้วเอ๊ะทำไมเมสซี่ผมจาก103เหลือ102ทำไมตัวนู้นผมจากเท่านี้เหลือเท่านี้อะไรเงี้ยเพราะว่าค่าพลัง proficiency เนี่ย proficiency ของโค้ชซิโก้เนี่ย83 ถ้ามัน max สูงสุดแล้วมันจะทำให้ค่าพลังนักเตะมีค่าพลังสูงสุดมันอยู่ที่ 85 แต่ไม่ใช่นักเตะทุกคนนะที่จะทำให้ค่าพลัง overall ลดลงนะครับผมอาจจะมีผลเฉพาะบางคนที่สูตรคำนวณมันได้จริงๆ สูตรคำนวณมันทำให้ค่าพลัง overall ตกจริงๆ คล้ายๆกับโค้ชพิเศษ boost บางคนแล้วเนี่ยมันทำให้ค่าพลัง overall ของนักเตะบางคนเพิ่มสูงขึ้นมันทางเดียวกันเลยครับผมแต่ว่าอย่าลืมว่าโค้ชพิเศษโค้ชซิโก้เนี่ยก็จะเพิ่ม booster ด้วยนะครับเพิ่ม booster dribbling บวก1ด้วยให้กับนักเตะยกทีมเลยนะบวก1เลี้ยงบอลบวก1นะครับอย่างนักเตะที่เลี้ยงบอลดีๆอย่างเมสซี่โรนัลดินโญ่เนี่ยเผลอๆค่าพลังไม่ได้ลดลงหรอกค่าพลังอาจจะทำให้เพิ่มขึ้นก็ได้นะครับเพราะว่า dribbling มันสูงขึ้นอย่าไปมองในแง่ลบอย่างเดียวว่า ค่าทีม possession game 83 เท่านั้นเองนะครับผมจะทำให้นักเตะค่าพลังลดน้อยลง แต่ไอ้ค่า booster dribbling บวก1เนี่ยอาจจะทำให้นักเตะบางคนค่าพลังสูงขึ้นก็ได้นะครับผมจำไม่ได้แล้วว่าโค้ชพิเศษคนอื่นมี dribbling หรือเปล่า อย่างเทนฮาร์เพิ่ม speed ใช่ป่ะอาร์เตต้าใช่ไหม dribbling ผมจำไม่ได้แล้วนะนั่นแหละนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับส่วนตัว Affinity นะครับหรือว่าคุณสมบัติพิเศษของโค้ชซิโก้ก็คือจะทำให้นักเตะตำแหน่งกองกลางนะครับเอาไปลงเล่นแล้วจะทำให้มีค่า training นะครับผมบวก 300%เลยเมื่อแข่งจบก็จะได้ประสบการณ์คูณ 3 เท่านั่นเองนะครับเหมาะสำหรับใครที่จะเอาไปปั๊มเวลให้กับนักเตะกองกลางนั่นเองนะฮะผมเคยทำคลิปสอนไปหลายหลายรอบแล้วนะสำหรับเรื่องนี้นะครับอ่ะแล้วถามว่าคุ้มหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อแล้วก็ทำให้ดูเลยนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับคุ้มหรือไม่คุ้มผมว่ามันอยู่กับนักเตะที่เราใช้มากกว่า500ทองนะผมจะซื้อเลยนะครับซื้อเลยแล้วกันนะครับเพื่อให้เห็นภาพนะครับผมไป500ทองครับผมจัดมา ปึ้ง ปี 2006 นะครับได้แล้วนะครับซื้อได้ครั้งเดียวนะซื้อแล้วเรียบร้อยนะครับมีเวลาโอ้ยยาวครับคุณอย่าเพิ่งรีบร้อนก็ได้นะคุณดูตัวอย่างอื่นของเพื่อนๆหรือของผมก่อนก็ได้นะครับ125 วันหมดเวลา <laughs> ใจเย็นนะถ้าเกิดว่าใครอยากได้จริงใจเย็นค่อยๆศึกษาก่อนนะครับโดยเฉพาะสายฟรีนะ500ทองก็กว่าจะเก็บได้นานเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมเราจะลองจัดทีมให้ดูนะว่าเป็นยังไงจัดทีมหน่อยนะครับผมผมขอจัดแบบอันนี้แล้วกันนะแล้วผมก็จะจัดแบบนักเตะที่มีค่าพลังสูงสุดนะใส่ทีมเลยปุ๊บแบบนี้นะครับอ่ะแล้วผมก็จะใช้สไตล์เป็น position game นะครับผมเพื่อให้เปรียบเทียบกับโค้ชซิโก้แล้วก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนโค้ชด้วยนะครับผมเป๊ปผมได้ซื้อไว้หรือยังผมยังไม่ได้ซื้อเป๊ปนะฮะเพราะฉะนั้นผมไปซื้อเป๊ปธรรมดาก่อนนะเป๊ปไม่ใช่เป๊ปซี่นะ <laughs> ซื้อโค้ชเป๊ปก่อนนะครับโค้ชเป๊ปนะครับปึ๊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 บเพราะว่าโค้ชเป๊ปเนี่ยหลุยส์โรมันหลุยส์เอโรมันเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ position game นะครับลงทุนไปเลย 500,000 ฮะไม่เป็นไรฮะเพื่อคนดูจะได้รู้จะได้เปรียบเทียบกันนะครับผมซื้อไปทั้งที่อาจจะไม่ค่อยเล่นสไตล์ position game เท่าไหร่แต่ซื้อให้ดูนะครับซื้อมาแล้วก็ผมจะลองเปลี่ยนโค้ชแบบเป๊ปก่อนนะครับผมchange manager นะฮะเปลี่ยนโค้ชเป๊ปหลุยส์เอโรมันนะครับป้าบเข้าไปเนี่ยหลุยส์เอโรมันหรือว่าเป๊ปกวาดิโอล่านะครับมีค่า proficiency หรือค่า position game 87 นะครับถ้าเป็นซิโก้เมื่อกี้เท่าไหร่นะ83 ใช่ไหมต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับถ้าโค้ชที่มีค่าพลังสักประมาณ 85 ขึ้นไปเนี่ยค่าทีม 85 ขึ้นไปมันจะทำให้ศักยภาพของนักเตะในทีมนะครับผมดึงได้ max เต็มที่นะครับแต่ถ้าต่ำกว่า 85 เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าปัจจัยอื่นๆด้วยนะครับว่าจะทำให้ค่าพลังนักเตะลดลงหรือเปล่านะครับมันไม่ได้ลดลงเสมอไปนะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้เป๊ปให้ดูก่อนนะครับเป๊ปposition game นะครับผมสังเกตนักเตะในทีมของผมนะเลวาน 99 นะครับผม มีกิสมันนะครับผมหัวชมพูโชไทม์100บูโน่ร่างฟรี 98 98โฟเดนนะครับผมเบลเบเด้99 นะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะมีค่าพลังนักเตะคนไหนลดลงหรือเปล่าอันนี้คือเต็มที่นะเต็มที่ของนักเตะนะครับแต่เต็มที่นักเตะของนักเตะยังไม่รวม boost นะเพราะถ้าเกิดเราไปใช้โค้ช boost ก็อีกเรื่องหนึ่งนะอีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูถ้าเกิดว่าผมใช้เป็นโค้ชซิโก้นะครับซึ่งมีค่า position game 83 นะครับผมดูว่านักเตะคนไหนค่าพลังลดลงหรือเปล่าปึ๊บปึ๊บ 98 98 99 กลายเป็นเบลเบเด้99 ซะอีก ถูกไหมเพราะมันเพิ่ม dribbling นะครับ เพิ่ม dribbling ให้กับนักเตะทุกคนเลยนะฮะแล้วก็ boost เนี่ย boost สีเหลืองๆแวบแวบแวบค่าพลัง boost แวบแวบนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นเบลเบเด้เป็น 98 หรือ 99 เดี๋ยวเปลี่ยนอีกทีหนึ่งอ่ะ change manager กลับไปที่เป๊ปนะครับเป๊ปก็ 99 นี่หว่าเออดูผิดนะครับ มีคนไหนเพิ่มขึ้นไหมค่าพลังเพิ่มขึ้นหรือลดลงไหม ไม่ได้กระทบเนาะโรเบอร์สัน 98 นะครับดาโล 96 อ่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งลองอีกทีหนึ่งผมจำไม่ได้ว่ะจำภาพไปก่อนปึ๊บปึ๊บอีกทีหนึ่งนะซิโก้อีกทีหนึ่งปึ๊บ ไม่ต่างไม่ลดใช่ไหมถ้าผมดูไม่ผิดนะ เหมือนจะไม่ลดนะครับ ก็มันอาจจะมีผลกับนักเตะบางคนที่ทำให้เอาค่าพลัง overall ลดลงก็จริง แต่ผมว่าส่วนน้อยมากนะครับ ถ้าเทียบกับไอตัว booster ที่ได้ dribbling มาเพิ่มอีก 1 แต้มเนี่ย เผลอๆมันอาจจะคุ้มค่ากว่านะฮะแต่ประเด็นคือเราต้องเล่นสไตล์ possession game ซะด้วยนะครับผมถ้าเล่นสไตล์อื่นเนี่ยใช้โค้ชซิโก้ไม่ได้นะครับผมไม่ boost ฮะคือค่าพลังมันไม่ไปนะครับ <laughs> ค่าพลังไม่ไปถึงแม้จะได้ dribbling ก็ตามนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนลองดูตัวสำรองสิมีค่าพลังลดลงหรือเปล่า อันนี้ต้องสังเกตเอาต้องสังเกตเอานะจำเอานะครับผมว่าไม่ค่อยมีผล แต่มันมีโอกาสมีผลนักเตะบางคนบ้างนะครับแต่มันก็แค่ค่าพลัง overall นะจริงๆก็ดูไส้ในด้วยเป็นหลักแล้วกันนะครับไส้ในมันก็ไอข้อเสียมันมีข้อเสียมันก็มีเพราะมันไม่ถึง 85 แต่ไอข้อดีคือมันได้ dribbling เพิ่มมาบวก 1 ทุกตัวนะครับคือข้อดีมันอาจจะมากกว่าข้อเสียด้วยซ้ำนะครับเอออย่าไปมองว่า 83 คือ รู้งี้โอ้โหไม่น่าใส่ 83 มาเลยน่าจะสัก 85 เป็นอย่างน้อย อันนั้นมันก็น่าคิดนะครับผมบางคนที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยผมพูดเรื่องอะไรบางคนอาจจะไม่เข้าใจลึกเรื่องลึกๆนะครับสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีค่าทีมของนักเตะด้วยนะครับผมมีการอัพค่าทีมของนักเตะด้วยถ้าเกิดใครเล่นไม่ทันนะพักหลังเนี่ยเกมเขาปรับแล้วให้ค่าทีมของนักเตะไม่มีแล้วนะครับผมเมื่อก่อนมันต้องเอาค่าทีมของโค้ชค่าทีมของนักเตะเนี่ยไอตัวค่าทีม playstyle ต่างๆเนี่ยมารวมกันมาทำสูตรเดียวกันเพื่อให้มันแบบว่าลงตัวที่สุดแต่ตอนนี้ค่าทีมนักเตะไม่มีแล้วแต่ว่าค่าทีมของโค้ชยังอยู่นะค่า proficiency ของโค้ชยังอยู่ยังมีผลต่อการคำนวณค่าพลัง overall ของนักเตะด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องลึกซึ้งนะครับไม่ต้องไปย้อนไปดูหรอกปวดหัวนะเอาเป็นว่ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียสำหรับโค้ชซิโก้นะครับผมแต่เท่าที่ผมสังเกตเท่าที่ผมคิดนะผมคิดว่าข้อดีน่าจะมากกว่าข้อเสียนะครับแต่ก็อย่างว่าแหละครับอาจจะไปเจอฟลุกนักเตะบางคนสักบางคนนะทำให้ overall ลดลงก็ตามนะครับโอเค ประมาณนี้สำหรับโค้ชซิโก้นะครับน่าจะเข้าใจนะครับผมแต่สไตล์เป็น position game นะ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 โอเคครับผมทีนี้เดี๋ยวเราไปลองดู objective อันนี้ก็สามารถเก็บทองฟรีได้อีกนะครับผมอีก 50 ทองนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปในซีรีส์ สายฟรี ID ไก่แล้วกันนะครับผมสำหรับเก็บทอง เพิ่มเติมตรงนี้นะฮะรวมถึงแพ็คดราก้อนบอลนะครับผมแพ็คดราก้อนบอลเนี่ยมันจะเป็นธีมของ Golden Boys นะครับผมหรือว่า ดาวรุ่งนะครับดาวรุ่งนะพื้นหลัง background ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับก็เป็นแพ็คเหมือนเดิมนี่ก็เป็นแพ็คเนี่ย Golden Boys เมื่อก่อนแพ็คก่อนก็จะเป็นพวกวลาโฮวิสอะไรพวกนี้นะก็จะมีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็มีดาวินนูเยสนะครับผมมีคามาวิงก้าใช่ป่ะเดี๋ยวยังไงผมต้องไปลองเล่นลองรีวิวลองอัพดูนะครับว่าตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับผมถ้าเกิดใครลูกดราก้อนบอลยังไม่หมดก็ยังไม่ต้องรีบแลกก็ได้นะครับผมหรือว่ารอดูเพื่อนๆหรือรอดูผมก็ได้นะครับผมจะทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งสำหรับแพ็คนี้นะครับโอเคฮะเดี๋ยวเรามีทองอยู่เหลืออยู่650นะครับเดี๋ยวผมจะร่วมสนุกนะฮะเปิดแพ็ค epic ของเนมาแพ็คบาซินแพ็คนี้นะครับเผื่อฟุกฮะบางคนเนี่ยร้อยเดียวก็เสียวโอ้ยแต่การ์ดสวยนะการ์ดพื้นหลังเป็นสีเขียวว่าการ์ดไฮไลท์อ่ะมันแปลกๆตาดีนะสวยๆการ์ดไฮไลท์ไม่เคยเห็นธีมแบบโทนสีเขียวแบบนี้นะเท่ดีนะเนี่ย เท่ดีเท่ดีเดี๋ยวเราจะร่วมสนุกสัก600ทองนะครับทิ้งท้ายดูซิว่าดวงจะมาหรือเปล่านะครับเปิดทีละร้อยนะร้อยเดียวก็เสียได้ครับผมไปเลยแล้วกันครับผม100แรกครับไปเผลอๆจะแตกเลยก็ได้ร้อยเดียวอ่ะแตกเปล่าไม่แตก เอาตังค์ไว้กินข้าวดีกว่าไหม <laughs> 600ทองเห็นไหมถ้าเกิดใครไม่เสีย ได้มากเสียได้มากเสียมากไม่เสียหลายไม่เสียบากกว่าแรงคุณก็เอา500ทองไปซื้อซิโก้ไว้เก็บไว้ก็ได้นะไม่น่าเกลียดนะเผื่อวันดีคืนดีเนี่ยสไตล์ possession game มันจะกลับมาเป็น meta นะพอสไตล์ possession game กลับเป็น meta พวกนี้โค้ชพวกนี้อาจจะมีผลก็ได้นะครับอาจจะมีประโยชน์ก็ได้ในอนาคตนะครับซื้อไว้มันก็ไม่มีหมดอายุนะถูกปะร้อยที่2ครับผมขอเนมาสักเนมาร่าง epic นี้จะให้รีวิวไหมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับจะให้รีวิวตัวไหนก่อนนะฮะไม่ว่าจะเป็นเนมาฟรีเนมา epic นะครับผมหรือว่า แพ็คดราก้อนบอลนะครับผมคามาวิงก้าหลุยส์ซัวเรสเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ดาวินนูเยสอะไรเนี่ยจะให้รีวิวหรือเปล่านะครับหรือไม่ต้องแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับร้อยที่3ครับแตกสักตัวหนึ่งเถอะให้ฟ้าสีลุงสักตัวหนึ่งอย่างน้อยๆการ์ดไฮไลท์ผมสักตัวหนึ่งนะก็จะดีใจแล้วนะครับผม เฮอร์นานี่เหรอเฮอร์นานี่นานี่ของเขานานี่ของหล่อน <laughs> การ์ดไฮไลท์ตัวอื่นๆเป็นสโมสรเนาะ ตัว epic เนี่ยเป็นทีมชาตินะครับโรมาริโอทีมชาติเดนิสันทีมชาติเนมาร์ทีมชาติแต่ว่าการ์ดไฮไลท์ตัวอื่นเนี่ยเป็นนักเตะอเมริกาใต้ก็จริงนะแต่เป็นการ์ดสโมสรนะครับเนี่ยเป็นเรอัลมาดริดนะมิลิเตานะครับก็น่าสนใจอยู่ถ้าเป็นการ์ดสโมสรแพ็คทีมชาติการ์ดทีมชาติมันจะไปเล่นอีเวนต์ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยเหมาะนะครับแต่การ์ดสโมสรนี่น่าสนใจเลยนะครับผมมา อีกกี่ร้อยครับผมไปขอสักรอบหนึ่ง ดีใจแล้วครับ ชวดฉังกระมังตั้งเดครับผมไม่เป็นไรถือว่าร่วมสนุกไปนะผมเห็นบางคนเขาเปิดร้อยเดียวได้ผมก็อยากลองบ้างไง <laughs> ใช่ป่ะ เขาเปิดร้อยเดียวได้ก็มีหลายคนผมก็ลองบ้างไง เอ้ยดวงเราไม่เท่ากันนะครับผมเหลืออีก200ทองครับ200ทองที่ว่านี้จะมี epic ให้ผมหรือเปล่าฮึบ แต่ถามว่าเนย์มาร์ร่างนี้สุดหรือเปล่า ผมยังตอบไม่ได้ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะต้องลองเล่นลองรีวิวก่อนนะ ถ้าจะให้รีวิวกันนะครับผม เพราะมันก็ต้องไปเปรียบเทียบกับร่าง big time นะ ร่าง big time ของเนย์มาร์เนาะ ร่างบาซ่า อันนั้นก็อาจจะเป็นที่ดีที่สุดหรือเปล่านะครับ ถ้าเทียบกับร่างนี้จะดีกันหรือเปล่า เดี๋ยวผมต้องลองเล่นลองรีวิวลองเทียบค่าพลังก่อนนะครับร้อยสุดท้ายครับผมมีอยู่105 บาท เก็บไว้ 5 บาทกินขนมนะฮะ ไปร้อยสุดท้าย พลังเกงกิ <laughs> ลูกบอลเกงเฮ้ยเขียวๆวะหรือว่าผมตาลายเอาไม่ใช่ว่าไม่เขียววะ เพื่ออะไรผมทำเพื่ออะไรครับเนี่ย ผมเอา600ทองไปละลายน้ำเพื่ออะไรครับเนี่ย โอ้โห การไฮไลท์ก็ไม่ได้นะ เหลือ 5 บาทฮะ เก็บไปกินขนมไป 5 บาทครับผม อ่ะ ใครเปิดแพ็ค epic บราซิลบ้างนะครับ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นหน่อยนะครับผม คอมเมนต์เรื่องอะไรก็ได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องใหม่นะฮะ เรื่องนู่นเรื่องนี่เรื่องนั่น เรื่องฟุตบอลอะไรก็ได้นะครับผม สุดท้ายนี้ก็เดี๋ยวถ้าจะให้รีวิวคนไหนก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผม จะดูว่าอยากเห็นตัวไหนมากที่สุดนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ยิงตรงกลางไปเลยปานินก้าครับผม ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องยังไม่ได้กดติดตามช่องbomzaghi4ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive.